เข้าสู่ช่วงมองเมืองเหนือในรายการเจ้านิติภาคเหนือนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีกิจกรรมและก็โครงการดีๆนะครับจากจังหวัดลำพูนอยากจะมาอู้จ๋าประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้รับรู้รับทราบกันนะครับอย่างที่เรารู้กันเนาะว่าช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะก็ส่งผลกระทบ กับเรื่องของรายได้ที่ลดลงแต่รายจ่ายก็ยังคงเดิมอยู่เราจะมีวิธีจะได้ที่จะช่วยลดรายจ่ายของเราไปตยนะครับ แล้วก็ลวดสร้างภูมิคุ้มกันให้กับครอบครัวของเราได้ตยวันนี้จะมาอู้ถึงกิจกรรม Lamphun Go Green นะครับแต่ว่ากิจกรรมย่อยๆของเปิ้ลที่น่าสนใจนี้มีหลากหลายกิจกรรมวันนี้เราจะมาอู้จ๋าถึงเรื่องของที่ว่างสร้างอาหารนะครับจะมีรายละเอียดจะได้พ้องพี่น้องชาวลำพูนที่มันมีที่ว่างนี่นะเกียมฟังแล้วก็เกียมที่จะรับรู้ข้อมูลต่างๆเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันจะสร้างอาหารได้อย่างใดพ้องนะครับวันนี้จะได้อู้จ๋ากับทางด้านคุณปนัดดานวรัตน์นะครับเปิ้นเป็นประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูนนะครับ แห่งท่านหนึ่งนะครับคุณบำเพ็ญเมืองมูลครับเปิ้นเป็นผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชนรักษาราชการแทนพัฒนาการจังหวัดลำพูนนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ
ะ
ก่อนที่จะมาอู้มาจ๋าเกี่ยวกับเรื่องของที่ว่างสร้างอาหารเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาอู้ถึงโครงการหลักๆกันก่อนเนาะ Lamphun Go Green เนี่ยนะครับมันมีที่มาจะได้พ่องครับ
เจ้าก็ต้องนำเรียนอย่างนี้นะคะ Lamphun Go Green เนี่ยเป็นนโยบายของทางแม่บ้านมหาดไทยนะคะภายใต้แนวคิดครอบครัวมหาดไทยห่วงใยสิ่งแวดล้อมนะคะทีนี้ว่าทางท่านนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยท่านดอกเตอร์ปริษฐาพรหมเลิศนะคะเปิ้นกะกำหนดนโยบายของปีสองห้าหกสี่นะคะ
ครับ อืม
ก็คือมีเรื่องของการคัดแยกขยะเนาะ
ครับ
ถังขยะอินทรีย์การลดใช้พลาสติก แล้วก็การ งดใช้พลาสติกนะคะการเพิ่มพื้นที่สีเขียวและก็กิจกรรมที่เราจะอู้กันในวันนี้ก็คือเป็นการใช้ที่ว่างสร้างอาหารนะคะ
ครับ
ทีนี้ อพอพอเราได้รับนโยบายมาแล้วเนี่ยก็คือข้าเจ้ากับนำเรียนปรึกษาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะว่า เราจะดำเนินโครงการที่รับนโยบายมาเนี่ยอย่างใดให้มันเป็นรูปธรรมค่ะ
ครับ
ก็นำเรียนปรึกษาท่านประกอบกับทางลำพูนเนี่ยเปิ้นกะส่งเสริมในเรื่องของการปลูกผักการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยริเริ่ม ดำเนินกิจกรรม Lamphun Go Green ขึ้นนะคะ
ครับ
โดยเฮาเนี่ยกับปรึกษากับทางพช นะคะเพราะว่าเปิ้นก็มีโครงการเกี่ยวกับ การปลูกผักอยู่แล้วนะคะเฮาก็มีการ kick off ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดก่อนในเดือน พฤศจิกายน สอง ห้าหกสาม
ครับ
มีการ เจิญภาคเอกชนหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ผู้นำชุมชน
ครับ
พี่น้องประชาชนเนี่ยค่ะเข้ามาร่วมกิจก้รรมในวันนั้นวันที่เรา
โอ
kick off ค่ะ
ในรูปนี้เป็นที่จวนกันครับโอ้ไปกันปลูก
ใช่ค่ะอันนี้คือวันวันที่เรา kick off นะคะ
เนี่ยเนาะ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาโอ้
ค่ะ อ่าใช่แล้วค่ะค่ะ
ช่วยกันเต็มที่นะครับ
เจ้า
โครงการนี้เริ่มต้นที่จวนก่อนแหละครับ
ใช่ตามหลักผู้นำต้องทำก่อนเราต้องเป็นตัวอย่างก่อนนะคะแล้วกับพี่น้องประชาชนเปิ้นจะได้ทำทำทำตัวเนาะโครงการในวันนั้นเนี่ยเราก็จะมีการปลูกผักนะคะแล้วทีนี้ที่จวนเนี่ยก็คือจะมีการมีฟาร์มย่อมย่อมเลี้ยงเลี้ยงไก่ตัวอ่ะคืออันนี้ค่ะ
<laughs> ครับ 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 อ๋อนี่รอเลี้ยงไก่โตยนะครับ
ใช่อันนี้คือมีไก่อยู่สิบห้าตัวนะคะ
ครับ
ตอนนี้เปิ้ลฮื้อผลผลิตเป็นไข่เนี่ยวันละสิบสองฟอง
โอ
ใช้่
แล้วแฮมเรือสามตัวนี่มันมาไข่กันครับ
อ๋อ <laughs> มันมันน่าจะเป็นรอบของเปิ้ลเนี่ยค่ะใช่
อ๋อครับท่านผู้ชมครับตัดภาพมาตั้งเพิ่มสักน้อยล้อ
ค่ะ
จากที่เปิ้นปลูกตอนนั้นเนี่ยนะครับตอนนี้ผลผลิตใหญ่แล้วเนอะไข่ก็มีแล้วถ้าตัดมาที่ห้องส่งจะหันได้ว่านี่เลยครับพืชผักจากจวนผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะครับโอ้จัดงามเลย
ใช่ ใช่ อันนี้เป็นอันนี้เป็นรอบสองแล้วนะคะรอบแรกคือเราเก็บผลผลิตไปแล้วอันนี้เป็นรอบสองก็จะมีผักสลัด
รอบสองแล้วกะครับ โอ้
green oak red oak มี
ครับ
cos มีอย่างประมาณนี้ค่ะอันนี้ก็คือไข่ที่ได้จาก
อื ม โอ้
ฟาร์มที่จวนจวนผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเหมือนกันค่ะ
อ่าเดี๋ยวกล้องลงแพนไปพอนะครับไข่นี่ กันใหญ่ขนาดเลยนะครับเนี่ย
นี่เป็นเป็นอันนี้เป็นไข่ออร์แกนิกนะคะ
โอ
<laughs> เราเก็บเก็บไข่ทุกวันค่ะ
้ ครับครับโอ้โหเริ่มให้ผลผลิตมาเมินแล้วกะครับไก่
ค่ะ ค่ะ อ๋อเมินละค่ะเมินละค่ะตอนเราเอามาเลี้ยงนี่ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์เปิ้ลก็คือผลผลิตแล้วค่ะ
ครับหันก็ครับท่านผู้ชมครับดูไข่กันใหญ่ๆ
ค่ะ <laughs>
ไข่ออร์แกนิกแขมซ้ำนะครับ
ค่ะ
เริ่มที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนแล้วท่านก็มีที่ว่างนี่นะสามารถทำได้แน่นอนนะครับเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะคือพอพอหลังจากเรา kick off ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดเสร็จเนี่ยเราก็ลงไปพื้นที่แต่ละอำเภอนะคะลงไปตามชุมชน
ครับ อื
ไปมาแล้วทุกอำเภอแปดอำเภอในจังหวัดลำพูนนะคะเราไปดูไอชุมชนที่เป็นชุมชนต้นแบบก่อนนะคะว่าเปิ้ลมีวิธีการในการใช้ที่ว่างสร้างอาหารยังไงคือบ้านในแต่ละบ้านเนี่ยจะมีที่ว่างอยู่แล้วเนาะสำหรับใช้สร้างอาหารจะพื้นที่เล็กพื้นที่ใหญ่ก็คือสามารถที่จะปลูกผัก
ม ครับ ครับ
นำมาบริโภคในครัวเรือนได้หลังจากที่เราไปเยี่ยมตามชุมชนต้นแบบแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็มีการประชาสัมพันธ์นะคะคือพี่น้องประชาชนเนี่ย มาดำเนิน กิจกรรมนี้นะคะโดยผ่านทางช่องทางของเพจของแม่บ้านมหาดไทยประชาสัมพันธ์จังหวัดสวทหรือว่าตาม
ครับ
วิทยุกระจายกระจายเสียงตามชุมชนนะคะทุกเช้าแล้วเรากับลงไปตามพื้นที่ต่างๆเพื่อที่ไปช่วยชาวบ้านปลูกผัก
อื ม ครับ
หลังจากนั้นเราก็คือไปติดตามโครงการไปตัดผักมาประกอบอาหารเป็นการประชาสัมพันธ์อย่างหนึ่งนะคะ
ครับเรียกได้ว่าเป็นการกระตุ้นนะครับกระตุ้นให้พ่อแม่พี่น้องตื่นตัวเนาะ
<laughs> ใช
ว่าแทนที่จะฮื้อยาขึ้นน่ะแถวแถวบ้านเราเนี่ย
่ ใช่
เขาปลูกผักดีกว่าได้กินต้อย <laughs> โอ้ไปหลายพื้นที่นะครับได้หันบรรยากาศนี่ไปดีม่วนเนาะอยากจะเรียนถามตั้งพชกันพ่องนะครับ
ใช่ <laughs> ค่ะ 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 <laughs> ค่ะ
ว่าทางพชของเราเนี่ยมันได้มีส่วนที่จะขับเคลื่อนขยายผลกิจกรรมนี้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมนี้จะได้พ้องครับ
ค่ะในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนนะเจ้าพอดีเราก็มีในเรื่องของนโยบาย สร้างความมั่นคงทางอาหารนะคะ
พอดีกันเลยนะครับเนาะ
พอดีกันเลยค่ะเราก็เลยมาทำงานร่วมกับทางแม่บ้านมหาดไทยนะเจ้าโดยเราก็ทำตามกระบวนงานของพัฒนาชุมชนนะคะเริ่มที่ผู้นำต้องทำก่อนนะคะ
ครับ ครับ
แล้วในส่วนของพัฒนาชุมชนเองเนี่ยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกคนนะคะจะต้องปลูกผักภายในบ้านอย่างน้อยห้าชนิด
ครับ โอ
นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยขยายผลเป็นสิบชนิดแล้วนะคะ
้ครับ ครับ
พอเริ่มจากเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยเขาก็ร่วมกับทางแม่บ้านมหาดไทยลงในในพื้นที่นะคะในชุมชนไปส่งเสริมให้แต่ละหมู่บ้านทุกหลังคาเรือนจะต้องดำเนินการปลูกผักครั้งแรกเขาก็คือห้าชนิดก่อนแล้วตอนหลังมาตอนเนี้ยขยายเพิ่มเป็นสิบชนิดนะคะเพราะหลังจากปลูกผักแล้วเนี่ยบางท่านอาจจะสงสัยว่าทุกครัวเรือนมีการปลูกผักแล้วเราจะกินกันยังไงอย่างเงี้ยเนาะนะคะก็มีการแลกเปลี่ยนนะคะบ้านนี้ปลูกผักละบ้านนี้ปลูกพริกบ้านนี้ปลูกผักกาดเราก็เอามาแลกเปลี่ยนกันนะคะนอกจากนี้เนี่ยพอหลังจากที่เหลือแล้วเราก็ยังมีการแปรรูปนะคะโดยท่านในบ้านมหาดไทยเนี่ยก็ได้ลงไปช่วยเหลือในกิจกรรมของการแปรรูปผักที่ถ้าเราเหลือจะกินนะคะเพราะนอกเหนือจากในครัวเรือนแล้วนะคะเราก็ยังมีการขยายพื้นที่ปลูกนะคะถนนในหมู่บ้านที่ว่างเนี่ยค่ะเขาบอกให้ว่างเลยเขาก็มาเอาเข้าในเรื่องของที่ว่างสร้างอาหารนะคะโดยปลูกผักปลูกต้นไม้ผลที่กินได้ซึ่งเราตั้งชื่อว่าถนนกินได้นะคะ
ครับ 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 อื ม ครับ โอ้
ในโรงเรียนเก่าที่บ่ได้บ่ได้ทำการสอนแล้วหรือในวัดเขาก็ยังเข้าไปปลูกเพื่อที่สนองนโยบายที่ว่างสร้างอาหารนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าท่านเข้าไปในจังหวัดลำพูนเนี่ยท่านก็จะเห็นว่าทุกครัวเรือนประมาณ
<laughs> ครับ โอ้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะวัดโรงเรียนเขาก็มีโครงการที่ว่างสร้างอาหารสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารโดยการปลูกพืชผักสวนครัวไม้ผลที่กินได้นะคะ
ครับ ครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปแอวตังละปูนพ่องล้อนะครับจะไปพอ <laughs> ถนนกินได้เป็นอย่างใดนะครับที่ว่าง
อ่า ยินยินดีค่ะ
เจ้า
สร้างอาหารนี่เป็นอย่างใดพ่องนะครับ
ค่ะ
เจ้า
ค่ะ
แต่เทคนิคเขากับต้องจะไปปลูกนักอย่างล้ำเหลือเนาะเขาไปใจเอ็น
เจ้า
ทำเป็นสวนใหญ่ๆหรอแล้วก็ต้องปลูกที่หลากหลายตัว
ใช่
ใช
นะครับหั่นน้
เจ้า
่
อยนี่น้อยหั่นน้อยนี่น้อยมักอะไรอย่างก็ปลูกอันนั้น
แม่นเจ้า
ใช่บางบางที่เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีคอนคอนโดผัก
ใช
<laughs> กาครับ
ถ้า ถ้าพื้นที่เราเล็กๆเราก็
ครับ
อ่าปลูกผักเป็นชั้นชั้นชั้น
ครับ
บางทีเอ่อเปลือกไข่อย่างเงี้ยค่ะเราก็คือสามารถใจปลูกผักได้ตัวเองค่ะ
โอ
เจาะตรงหัวมันแล้วก็เอาเอาข้างในมันไปบริโภคเสร็จก็เอาดินใส่ปลูกผักชีก็ได้ค่ะ
้ ครับ
ใส่ในในแผงไว้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ต้องฟังผู้มีประสบการณ์ครับเพราะว่าท่านปลูกที่จวนมาแล้วเนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่
แล้วพืชผักนี่มันก็มีหลากหลายสีสันเนาะ
ใช
มันก็เหมือนว่าเป็นไม้ประดับในบ้านในจองของเราไปโตย
่ ค่ะ
เจ้า
นะครับ
ค่ะ
งามงามท่านครับ
ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้ถ้าเกิดใครเข้าไปที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนี่คือจะไปแวะเยี่ยมเยียนด้านหลังเลยค่ะที่ที่มีปลูกผักก็คือจะนำเรียนอย่างนี้นะคะว่าไอการปลูกผักเนี่ย
ครับ อ๋อ
มันทำให้เราเนี่ยสามารถบริผักเอ่อบริโภคผักที่สดสะอาดปลอดภัยนะคะ
<laughs> ครับ
มันเป็นการ ลดรายจ่ายในครัวเรือนตัวนะคะและอย่างที่ท่าน
ครับ
บอกเมื่อสักครู่ว่าเราสามารถนำไปแลกแลกเปลี่ยนกับกับชาวบ้านได้ถ้าสมมุติว่า มันเหลือเหลือจากการบริโภคเนี่ยสอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เลยนะคะว่า
ครับ
ช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ย คือเราสามารถนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือนได้ตัวอันนี้คือคือประโยชน์ของของการใช้ที่ว่างสร้างอาหาร
ครับ โอ้ ครับบ้านเฮาเนี่ยเป็นเมืองเกษตรอยู่แล้วนะครับเนาะเชื่อว่าทุกท่านมีประสบการณ์เพียงแต่จะแยะก่อไอ้กัน
ค่ะ ใช่
<laughs> หลายๆคนโอ้ยขี้ค้านเนี่ยมาได้เนอะนะครับยุค
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เจ้า
นี้เนี่ยเราต้องช่วยกันแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันทางด้านอาหารให้กับตัวเก่านะครับเนาะเราจะได้มีอาหารไว้บริโภคนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเนาะพืชผลที่เราปลูกคนเดียวนี่มันปลอดภัยนะครับ
ใช่
สารเคมีอย่างเราบ่ใจเราเพราะเราจะกินนะนะครับ
ค่ะใช่ใช่
โอ้ดีกว่าไปซื้อของคนอื่น
คือเราเขาสามารถกินได้อย่างแบบแบบแบบสบายใจ
ครับแค่ล้างมาได้ก็กินได้แบบสบายใจแล้วประเดี๋ยวนี้ที่บ้านท่านปลูกกันอย่างห้องอะครับ
อะค่ะ <laughs> ใช่ ค่ะ
โอ้เยอะแยะเลยค่ะอันนี้ก็มีนะคะแอบขโมยจากจวนไปปลูกที่บ้านนะคะมีพ
กา อ๋อ อ๋อกา
<laughs> ค่ะ
ริกมีอย่างแกงแคได้เลยเจ้าที่บ้าน
ค่ะ
โอ
นะคะ
ค่ะ
้ครับที่จวนแล้วครับวางแผนจะปลูกกันอย่างต่อไปตั้งหน้าแหมกอครับ
ค่ะ เอ่อจะบอกว่าตอนนี้ที่จวนคือมีผักหลากหลากหลายชนิดมากนะคะ
ครับ
เนี่ยนอกจาก green oak red oak มี cos ก็จะมีพวกผักพื้นเมืองพริกมะเขือ
ครับ
อ่ากวางตุ้ง คือถ้าจะแกงแคนี่คือว่าสามารถหาผักทุกชนิดที่จะแกงแคในจวนได้เลยค่ะ
อืม ครับ โอ้
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
จัดดีเลยนะครับเนาะใครให้พี่น้องประชาชนเจ้าหละปูนหรือว่าเจ้าเหนือของหมู่เฮาเนี่ยไปพอเอาเป็นตัวอย่างเนอะนะครับไปพอที่จังหวัดละปูนเราจะได้ช่วยกันนะครับในการที่ประหยัดค่าใช้จ่ายถ้าจะเจิญจวนให้กับพี่น้องชาวละปูนหรือว่าพี่น้องชาวเหนือเนี่ยครับท่านจะเจิญอย่างใดเพราะว่าท่านมีประสบการณ์แล้วเราปลูกที่บ้านที่จองเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะก็คืออยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะมาร่วมกันใช้ที่ว่างสร้างอาหารนะคะเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะเราจะได้บริโภคอาหารที่สดสะอาดปลอดภัยและก็คือมีมีคุณภาพนะคะเป็นการ ใช้ที่ว่างให้เป็นประโยชน์เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็คืออยากจะเชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนนะคะถ้าเกิดอยากจะเข้าไป
ครับ
เยี่ยมชมครัวเรือนต้นแบบก็คือเข้าไปดูที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัด ลำพูนได้ก่อนเลยนะคะ
ครับ
คือ นี่สำคัญก็คืออยากจะรณรงค์ให้พี่น้องชาวลำพูนเนี่ยมาช่วยกันใช้ที่ว่างสร้างอาหารนะคะให้สมกับที่ว่าเมืองลำพูนเนี่ยเป็นเมืองแห่งความสุขบนความพอเพียงค่ะ
ครับโอ้จัดดีเลยนะครับเนาะ
<laughs> ค่ะ
ได้หานันปั้นเลี้ยงไก่แล้วเราก็ค่อยเลี้ยงไก่พ่องกันนะครับเพื่อจะได้มีไข่กินเลี้ยงแค่สิบห้าตัวเนี่ยได้กินไข่สิบสองฟองเป็นอย่างน้อยแล้วนะ
ค่ะ ใช่ อันนี้คือไม่บอกบอกต้องซื้อเลยค่ะ
โอ
ก็คือก็คือกลิ่นที่จวนแล้วคือสามารถแบบเผื่อแผ่คนอื่นเวลาไข่มาที่จวนก็เก็บผักไปได้นะคะเอาไข่ไปได้ค่ะ
้ ครับ <laughs> ครับ ขนาดคุณบำเพ็ญไปที่จวนยังไปเอาก้า
จะเอาก้าพักที่จวนไปปลูกที่
ไปแหมเนาะ โ
<laughs>
บ้าน
อ้น่า
ค่ะ
เจ้า
สนใจนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตั้งพชล้อจะจวนอย่างใดแหมพ่องครับ
ค่ะ
ขยายผลไปสู่อำเภอต่างๆอย่างใดแหมเจิญ
ค่ะในส่วนของการขยายผลในเรื่องของการปลูกผักเนี่ยนะคะตอนนี้เขาก็ปลูกกันไปค่อนค่อนข้างเยอะแล้วนะคะทีนี้ในส่วนของการขยายผลก็คือในเรื่องของการแปรรูปผลผลิตนะคะการตั้งเป็นกลุ่มอาชีพนะคะสำหรับแปรรูปผลผลิตที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนะคะแล้วก็แหมอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์นะคะคือเขาบ่ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์จากข้างนอกแล้วนะคะเขาสามารถเอาเมล็ดพันธุ์ที่เขาปลูกนะคะมาปลูกต่อกันในหมู่บ้านได้เลยนะคะอันนี้
ครับ ครับ โอ้ครับ ครับโอ้สนใจเมล็ดพันธุ์เนี่ยนะครับเนาะ
ค่ะ <laughs> วันหลังแวะไปเอาได้เลยค่ะ
น่ากะถ้ามีเมล็ดพันธุ์เขาก็จะปลูกนะครับคือเมืองละปูนนี่เป็นเมืองเกษตร แล้วก็เป็นเมืองแห่งเศรษฐกิจพอเพียงเนาะเพิ่งปลาตัวเก่าได้นะครับ จะได้มีกินมีใช้ลดรายจ่ายนะครับ เป็นโครงการดีๆนะครับหนึ่งในกิจกรรมของ Lamphun Go Green นะครับ นั่นก็คือที่ว่างสร้างอาหารนะครับ ตอนนี้ปิ๊กไปสำรวจที่ว่างของตัวเก่าเนอะนะครับ แจ้งได้ของบ้านโอ้ตัดนี่ก็จะปลูกได้ตัดท่านก็จะปลูกได้สำรวจกันนะครับ และปรึกษาทางด้านสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูนได้นะครับ หรือว่าจะมาแอลพอที่ตัวอย่างที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้ แล้วลงมือปลูกพืชผักกันได้นะครับกับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณถึงสองท่านนะครับ
ยินดีค่ะ <laughs> ค่ะ
ท่านแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูนครับ เป็นประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูน แล้วก็ทางด้านผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์ การพัฒนาชุมชนรักษาราชการแทนพัฒนาการจังหวัดลำพูนนะครับขอบคุณ
จ้า
ขอบคุณ
ค่ะ
จัดนักเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ะ
สาวเจียงใหม่ก็ไปสำรวจที่บ้านตัวเก่าได้เนอะ
เจ้า จะไปจะไปสำรวจตีบ้านเพอเมื่อกี้บอกว่าถ้าแกงแคตีบ้านนี่คือแกงแคได้เหมือนกันเจ้า
อ่า
เจ้า
แต่เดี๋ยวจะไปเลิกตีว่างว่ายังบ่มีพักอะอย่างพ่องเมื่อกี้คุณสุรชัยบอกว่าจะเลี้ยงไก่หรือเลี้ยงน้องไก่
ครับ อ๋อ เอาเลี้ยงน้องไก่ เพราะมันจะตัวน้อยๆก่อนล่ออ่า
อ๋อเอาเอาเอาน่องไก่ก่อนเนาะ
ถ้ามันใหญ่ไหมก็จะฮ้องว่าไก่อ่
แกเป็นไก่
ค่ะ
า
ค่ะ
เจ้าถือว่าเป็นโครงการที่ดีจัดนักเลยเจ้า